เสียงผิดข่าวหายใจกันยังเป็นเสียงโอละเนาะ คนทักก็ได้เติมเมสักครา ผู้ใดรออีกพอ ผู้กันแล้วก็อีก ซ้อมโอ้เมื่อกี้ซ้อมซ้อมอย่าเพิ่งเอาออกเมื่อกี้ซ้อม คุณครูกันซ้อมเมื่อกี้ซ้อม ซ้อมซ้อม ซ้อม รอบนี้เอาจริงค่ะห่าง50 เซน50 เซน50 เซน พร้อมค่ะนักดนตรี
สู่เขาก็อยู่ที่นี่เลยเอาขอเสียงหน่อยเร็ว
เร็วๆพอสู้เขา
เจ้าภาพยืน พอได้ ยืนบางโคกให้ถึงบางโคกให้บางโคกให้ถึงบางโคกอ่ะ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 โอ้ย ยืนบางโคกให้ถึงบางโคกให้บางโคกให้ถึงบางโคกใส่เอากันที่หลัง
เพิ่นบ่ทันได้เป่านกหวีดจะไปนั่งตักพอจังไหน ลงมาเดี๋ยวนี้ เพิ่นบ่ได้เป่านกหวีดเนี่ยพวกเจ้านั่งเฮ็ดหยัง เพิ่นเป่านกหวีด เพลงซ้ำ